จะพาโรฮาไปเที่ยว
โอ้ทำไมวันนี้สวยเลยอ่ะ ขอรวยอ่ะ
<laughs> แม่มาแล้วโรฮายังไม่รู้เลย
โอ้ยโอ้ยไม่ไปละ
ลงมานี่ลงมานี่มานี่เดี๋ยวมานี่มานี่มานี่ลูกมาเยอะเลย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ตอนนี้ช่อง Fat Mango ของเรานะครับ มีระบบ Membership แล้ว เย้
ว้าว
เพียงแค่กดปุ่มจอยข้างล่างนี่เองเลยนะครับ
อืมอืมค่ะ
แล้วก็มาคุยกับเรา
มาคุยกับมะม่วงเยอะๆนะคะ รอดูนะคะ
สวัสดีคร
โอ้สัวัสดีค่ะ
บ Fat Mango Channel อี พี นี้นะครับ โอ้โห บอกเลยครับว่าเป็น อี พี ที่เหนื่อยมากๆ เพราะว่านี่เดินทางมาจากบ้านนะครับ มาที่ไหน กังวันโด <laughs> ที่นี่คือกังวันโดใช่ไหมฮะ
การวันเดินนะคะ
อ่า นี่ก็เป็นที่พักของเรานะครับ โอ้ยห้องโรฮาชอบมากมาถึงนี่
ชอบมากกว้างแล้วก็มันไม่ไม่ไม่มีอะไรจับเดินแค่เดินเดิน
อ่า
happy เลยอะแล้วก็ดูดิดูดิตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันข้างหน้าข้างหน้าโอ้สวยมากเลยอะ
ดูดิดูดิดูดิ ไป อ่านี่ก็เป็นวิวของห้องนะครับ
โห
ไม่มีอะไรมีแต่ต้นไม้ แต่คือที่ชอบนะครับ ชอบที่แบบว่าพื้นที่มันกว้างแล้วก็คือโล่งๆ แล้วก็โลหะสามารถที่จะคลานไปไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ชอบมากเลย โลหะอิลิวะ โอ้มีความสุขมาก ไปไหน ไปไหน มานี่เร็ว มานี่ โอ้ยมีความสุขมาก โอ้ย
โอ้
โอ้ มีความสุขมากๆเลยแล้วนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
อ่า ทริปนี้นะครับ ก็จะเป็นทริปที่จะพาโรฮาไปเที่ยว
โอ้ทำไมวันนี้สวยเลยอ่ะ
สวยนะ มีแสงไง
ขอรวยอ่ะ
ก็คือจะเป็นทริปที่พาไปเที่ยวนะครับ ภูเขา น้ำตก แล้วก็ทะเล
เหรอ เคยขับรถอ่ะ
คุณเนี่ย
ไอ้ ไม่ขี้อ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูว่าไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับ นี่เป็นบรรยากาศหน้าโรงแรมนะครับ โรงแรมชื่ออะไรนะครับ
อันนี้โรงแรมเมย์ฮิลนี่ค่ะ
โรงแรม เมฮิล
ใช่
เผื่อใครจะมาเที่ยวกังวันโดมาพักได้
อ้าวตรงเนี้ยปกติอ่ะเอ่อ winter อะมาเล่นสกีอ่ะ ตรงเนี้ยมีมีมีเล่นสกีเยอะคุ้มมากเยอะมาก
อ๋อ
แต่ตรงเนี้ยมันอันนี้โรงแรมถูก แล้วก็ก็โอเค
โรงแรมราคาไม่แพงเท่าไหร่ แล้วก็สภาพห้องก็โอเค
ใช่ใช่
มีน้ำตรงนี้ด้วย น้ำใสด้วยครับ เล่นน้ำไหมครับ
โอ้ตอนเนี้ยที่นี่ประมาณสิบแปดยี่สิบองศานะโอ้ยงงแง
ในเมืองในเมืองร้อนนะแต่ว่าที่นี่แปลกมากหนาวแล้ว
คน อ๋อ อ๋อนี่มา mountain อ่ะ
อ๋อ อยู่ที่ภูเขา
ใช่
อากาศเลยหนาวนะครับ นี่วันแรกเราก็ยังไม่ไปไหน ก็ไปหาอะไรกินก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็พักผ่อนพรุ่งนี้ค่อยไปเที่ยวกัน
ใช่ นี่เด็กดื้อ
<laughs>
เด็กดื้อ
ทำไมครับ
เด็กดื้อไม่ชอบหมวก
แมสก็ไม่ยอมใส่
ไม่ชอบหมวก อ่ารัสรัสรัส
จริงๆแล้วอ่ะเขารำคาญคนอุ้ม
ไม่ไม่นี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 ่ acting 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 อ๋ออ้วงนอนด้วย
<laughs> เดินทางเหนื่อยทำไมไม่ให้นอนใช่ไหม
อ๋อใช
อืม
่
เอ้า ไม่ร้องไห้แล้วเหรอ
acting บอกแล้วไง
ใส่
อ่า
ใครที่ชอบเที่ยวธรรมชาติที่เกาหลีก็ต้องมาที่กังวันโด
ใช่แต่เหนื่อย
แต่เหนื่อยเพราะว่าขับรถ
ขับรถสามชั่วโมง
ถ้ามาจากโซลก็สามชั่วโมง
ประมาณสามชั่วโมง
อ๋อ นี่มาจากปูชอนก็สามชั่วโมงนะครับ
ใช่
เติมพลังก่อนไปเที่ยวพรุ่งนี้นะครับ เออ น่ากินมากเลย หยำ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  เรื่องปิ้งย่างไว้ใจมะม่วงครับ เก่งมาก
อร่อยไหมคะ
<laughs>
ยังเคี้ยวอยู่
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปนะครับ โรฮาพร้อมจะไปเที่ยวหรือยังครับ หน้าตาเหมือนอยากนอนที่บ้านมากกว่า บอกนั่งรถอะไรตลอดเวลาครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนนะครับ
วันนี้จะไปคือ คือฟาร์มนะคะ사냥목장 몽투랑
คือไปดูสัตว์แล้วก็อยู่บอกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เกาหลีเหรอครับ
อ๋อใช่เป็นสวิตเซอร์แลนด์เกาหลีนะคะฉันก็ไม่เคยเอ้ยมันมันถังทำไมเป็นเนี่ยดูดิดูดิโอ้
อืม
ช้าดีกว่า
Wasted out of my mind. We said.
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่ไหนครับเนี่ย นี่คุณมาเที่ยวหรือมาลำบากครับเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้มาครั้งแรกอ่ะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่บนภูเขาสูง ดูดิโลฮาจะไฟท์กับ oppa ตลอดเลย จับคอเสื้อตลอด
ทำอะไร
เป็นคนเฝ้าของครับ คือที่มีตั้งเยอะแยะไม่เดินไป ต้องมาตรงเนี้ย แล้วเนี่ยมีกาแฟอยู่ มีอาหารอยู่ กลัวเดี๋ยวพังนะครับ เอามาเข้ามา
อ๋อมาอีกแล้วอ่ะ
เข้าแล้วออกได้ไหมเนี่ย เอาเอาเอาไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้ว ว้าว ที่นี่เรียกว่า Mountain Goat Farm ถูกไหมครับ
ที่นี่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อ๋อสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> อากาศดีมากด้วยนะครับ คือช่วงนี้เกาหลีร้อนแต่ว่าที่นี่เย็น
ใช่ เย็น
สบาย
เย็นสบายโอ
วันนี้เขาจะ setting ตรงนี้ให้นะฮะ
้ย
แพ็กเกจตรงนี้เท่าไหร่ครับผม
อ๋อนี่มีสไตล์เยอะแยะนะ camping style หรือ baby baby camping อ่ะ
อ๋อมี
อันเนี้ยคือแพงที่สุดห้าหมื่นเก้าพันวอน
ห้าหมื่นเก้าพันวอนก็คือเขาจะ setting ที่นั่งให้ตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ให้กาแฟแล้วก็ข้างในมีอะไรไม่รู้
อ๋อ แล้วก็คือมานั่งชิวๆกัน แล้วก็ดูวิว
แต่ว่า
แล้วก็ดูแพะ
ใช่
นี่ฮะ
ลุงเขาชอบ
มีหมา หมาไล่แพะด้วย น่ารักมาก แม่ แม่ อันนี้นะครับเป็นแคมปิ้งที่เขาเซตไว้ให้นะครับ เมื่อคืนนี้โรฮาแปลกที่ไม่นอนทั้งคืนเลย แล้วมาง่วงตอนนี้ทำไม <laughs> เออ
ตอนเนี้ยมันลมมีลมแล้วก็เอ่ออากาศดีเขาว่าอ้วงนอนแล้วก็ไม่มีแม่
อ๋อ
แม่อยู่ไหนแม่
เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ฮะ มีไวน์ด้วยเหรอ
เบาเบาเขาบอกว่าอันเนี้ยแชมพู
อ๋อ ไม่ใช่
ยากิน
แค่ขวดตั้งโชว์
ใช่
แม่มาแล้ว แม่เดินมาหาโรฮาแล้ว แม่มาแล้วโรฮายังไม่รู้เลย <laughs> แม่ แม่ มานี่แล้ว
Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't.
นี่นะครับ โอ้ย ไคลแม็ก แพะเต็มเลย
โอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ลงมานี่ ลงมานี่ มานี่ เดินมานี่ มานี่ มานี่ ลงมาเยอะเลย
โอ้ยโอ้ยยังไง
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
โอ้ยยังไงอ่ะโอ้ยดูดิเนินต้องเนินโหสูงมากเลยอ่ะ
ขึ้นไป นี่ผมอุตส่าห์เสียสละอุ้มลูกให้ไง
แต่แล้ว อ๋อ
<laughs>
ใช่สิคุณน่ะเป็นผู้ชายโอ้ยโอ้ยอันเนี้ยมันหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะจริงๆอ่ะ
ตอนนี้ บอกเลยว่าตอนนี้ก็เหนื่อยแล้ว
โหเหนื่อยมากเออไม่ไปดีกว่าไหมเพราะว่าเวลา
ไป ออกกำลังกาย
เวลา down นะ go down go down
โกเตาก็เหมือนตอนที่แพะวิ่งลงมาเมื่อกี้ไง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยยังไงอะ
ตอนนี้จากหนาวๆตอนนี้ไม่หนาวแล้วครับ
ไม่หนาวแล้ว โอ้ยโอ้ยเหนื่อยมาก ไม่ไปละเพราะว่าร้อนด้วยอ๋อโอเคอยู่ไม่มีอะไรแค่มีแม็ก อ๋อ
เมฆไม่ใช่เมฆ
อ๋อไม่เอาแล้ว ไม่เอา
ถึงแล้ว สวยนะ
วิวมันสวยมากเลยอ่ะ
เลยต้องขึ้นไปไง
สูงขนาดนี้ดูดิคะ โอ้รัวนอนอยู่ค่ะ ลงดีกว่าค่ะ ฮะ ฟังได้ไหมอ่ะ
กำลังเท่อยู่ไงเมนเท่
ไม่มีอะไรเท่อะตอนเนี้ยมันตลกอ่ะ
<laughs> นี่อยู่ไปยืนถ่ายรูปกับต้นไม้ต้นนี้
ค่ะ ไม่ไม่ต้อง
ไม่ไป
ไม่ไม่ไป
นี่ถึงแล้วเนี่ย
ไม่ไปไม่ไป
เอาอีกแล้วขึ้นเขาที่ไรนี่มีปัญหาทุกทีเลย
โอเคพอแล้ว
ไม่เอาอยากไปรู้อยากรู้มีข้างในมีอะไร
กลับ ไม่มี
รู้ได้ไง
แค่ตรงไม้จบ
ฮะ เฮ้ย มีคนหนี
ไม่เอาแล้วค่ะเพราะว่ามันลูกค้านอนเยอะแล้วก็สูงมากเลยมันตอนนี้อันตรายร้อนด้วยจริงๆแล้วว่าฉันเหนื่อยค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ข้ออ้าง
ใช่ขออ้างค่ะ ใช่
ต้องมีภูเขาที่ไหนสักแห่งที่ต้องเอามะม่วงขึ้นไปให้ได้
อะไร
ตอนนี้สองภูเขาแล้วที่มะม่วงไม่ยอมขึ้นไป
โหเกขนาดนี้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
แก่ขนาดนี้ใช่แล้วใช่แล้วแต่จะบอกว่าใครที่อยากได้รูปสวยๆแบบอารมณ์แบบสวิตเซอร์แลนด์นี่มาที่นี่เลยฮะ
ที่นี่ค่ะชื่อบงโทรังนะคะบงโทรัง
แพ็กเกจที่คุณจองไว้ได้กี่ชั่วโมงครับ
สามชั่วโมงค่ะ
สอง สองเหรอฮะ
สาม
สามชั่วโมงนะครับ
ใช่สามชั่วโมง
ก็คือมีกาแฟสองแก้วแล้วก็ไม่มีอาหารอะไรแค่เป็น prop ถ่ายรูป
ใช่
แล้วก็ที่นั่งชิลๆแล้วก็อากาศดีเพราะว่าดูดิครับโรฮายังน็อกเลยฮะ
<laughs>
โอเค
Imagine a world where we all belong, where no one's left out. Dressed in our finest, walking the walk. Ooh, imagine what we could do.
ตรงนี้ก็มีมุมกาแฟนะครับ เราสามารถมานั่งพักตรงนี้ได้ใช่ไหม
ต้องสั่งขนมปัง
อ๋อสั่งขนมนะฮะวิวก็สวยนะครับ คนก็สวย โอเคไม่ต้องไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วเนาะ
<laughs> อ่ะไม่ใช่สิ
ไม่ต้องไปแล้วทำไม
คือมันเอลไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะ
แต่มันก็เหมือน
สวิตเซอร์แลนด์คือมันสวีทอะ
เหมือนสวิตแล้วไง
แต่ตรงเนี้ยมันเข้มนิดนึง ต้องไปสวิตเซอร์แลนด์ด้วย
<laughs>
The next day.
และนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ คือก่อนมาที่นี่นะครับ คุณบอกว่าคุณจะพามาดู
อุ้ย
ภูเขาทะเลน้ำตก อ๋อ ตอนนี้คุณกำลังพาดูน้ำตกใช่ไหม
จะไปยังไงตอนเนี้ยดูดิ
นี่ไงฝนตก
ฝนตกหนักด้วยอ่ะเนี่ยฝนตกคือน้ำตกคิดดีๆ
<laughs> คือเมื่อวานเนี่ยจะไปดูน้ำตก พอดีว่ามีคนตายนะครับ
อ๋อ
เหมือนว่าขึ้นไปบนโขดหินแล้วตกลงมาแล้วหัวกระแทก
มันอันตรายอ่ะไม่เคยไปคือไม่ไปดีกว่า
ก็เลยเปลี่ยนใจไม่ไปดีกว่า อ่ะ ก็คือทริปน้ำตกก็เลยเฟลไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วทริปทะเลล่ะครับ
ทะเลก็จะไปวันเนี้ยแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเพราะว่าฝนตกหนักอยู่อ่ะ
สรุป
ก็เลย
สรุปทริปนี้ภูเขาทะเลน้ำตกได้ไปแค่ภูเขา
อ๋อภูเขาพอแล้วอ่ะ
ภูเขาพอแล้ว
เพราะว่า
อ๋อ ใครร้อง อู้ อุโมอ่ะ ภูเขาก็คือ ภูเขาก็เอาเอออ๋อ โอเค โอเค อ่ะ <laughs> อะไรครับ อะไรครับ จุกจุก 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 อ่า ตอนนี้สรุปนะครับ คือทริปนี้ตอนแรกที่มะม่วงบอกว่าจะพาไปเที่ยว น้ำตก ภูเขาทะเลนะครับ ครบเลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว เฟลนะครับ เหลือแค่ภูเขาอย่างเดียว ภูเขาที่เราไปคือเรียกว่าอะไรนะครับ ภาษาเกาหลี
คือมงโทรังนะคะมงโทรัง
มงโทลังนะครับ
มงโทรัง사냥목장นะคะ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ Mountain Goat Farm นะครับ
อืมค่ะ
ก็แนะนำเลยว่าถ้าใครมาเกาหลีจากโซลนี่ขับรถไปสามชั่วโมง
อ๋อ
อากาศดีนะครับ แล้วก็มีแพะเยอะแยะเลยนะครับ อ่า นี่เราก็อยู่ที่จุดพักรถกำลังกลับบ้าน
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าทริปของมะม่วงเฟลหมดแล้วครับ
เอาไปอะไรเดี๋ยวทำไมพูดแบบเนี้ยอากาศไม่ดีไงยังไง
ก่อนหน้านี้ฝนตกนะ อยู่ดีๆ พอจะกลับบ้านปุ๊บฝนหยุดเลย อี พี นี้เราก็พาทุกๆคนมาเที่ยวนะครับ ก็เห็นมีคอมเมนต์บอกมาว่าให้พาไปเที่ยวที่ที่คนเกาหลีชอบไปเที่ยวนะครับ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสได้พาไปเที่ยวอีกจะพาไปนะครับผม วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับผม
โอ้โหเหนื่อยมาก
ขนาดเฟลนะยังเหนื่อยมากเลย ถ้าไม่เฟลจะขนาดไหน ไปก่อนนะครับ
บา ย
Fat
แมงกอด
Mango Channel บ๊ายบาย อันยอง
안 녕 안녕 안녕. <laughs>